ภาระหนี้ครัวเรือนอยู่ในระดับที่สูงมาก ส่งผลไปถึงคดีทางการเงินที่เพิ่มมากขึ้นไปด้วย ซึ่งคดีในศาล 1.3 ล้านบัญชีเป็นคดีแพ่ง เป็นคดีสินเชื่อส่วนบุคคล และก็บัตรเครดิตเป็นหลัก เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนให้ได้มากที่สุด แบงก์ชาติ สำนักงานศาลยุติธรรม และกรมบังคับคดี จับมือกันในการจัดงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคล
ภายใต้คอนเซปต์มีหนี้ต้องแก้ไขเริ่มใหม่อย่างยั่งยืนครับ
ตามที่แบงก์ชาติ สำนักงานศาลยุติธรรม และกรมบังคับคดีกระทรวงยุติธรรมได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการแก้ไขปัญหาหนี้ภาคประชาชน
ที่ผ่านมาแบงก์ชาติได้ช่วยแก้ไขปัญหาหนี้ประชาชนผ่านคลินิกแก้หนี้และทางด่วนแก้หนี้มาแล้ว ในมหกรรมนี้จะช่วยเติมเต็มในการแก้ไขปัญหาหนี้ได้อย่างครบวงจรมากยิ่งขึ้น
ลูกหนี้ที่ถูกพิพากษาแล้ว แล้วก็เป็นลูกหนี้ที่ถูกยึดทรัพย์แล้วค่ะ สามารถที่จะสมัครออนไลน์เข้ามาเพื่อไกล่เกลี่ยหนี้ได้กับสถาบันการเงินค่ะ หนึ่งก็คือชำระแค่เงินต้น ดอกเบี้ยใหม่เราไม่คิดค่ะ ดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมค่าใช้จ่ายค้างชำระ เรายกให้ท่านหมดเลย หากท่านสามารถปฏิบัติตามสัญญาใหม่ได้ และ 3 ค่ะ ระยะเวลาผ่อนสูงสุดนานถึง 5 ปีค่ะ ตามความสามารถในการชำระหนี้ แล้วก็ระยะเวลาบังคับคดีคงเหลือค่ะ เป็นรูปแบบการจัดกิจกรรมแบบออนไลน์ค่ะ เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดเช่นนี้ทำให้สถาบันการเงินและลูกหนี้ยากที่จะพบกัน ดังนั้นช่องทางรูปแบบออนไลน์จะช่วยอำนวยความสะดวก และก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ
มีสถาบันการเงินที่เข้าร่วมมากกว่า 20 แห่ง โดยเริ่มในระหว่างวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ถึง 14 เมษายน 2564
จำง่ายๆเลยค่ะ เริ่มต้นที่วันวาเลนไทน์สิ้นสุดในช่วงที่เป็นวันสงกรานต์ค่ะ
ในขั้นตอนการลงทะเบียนนะครับ สามารถติดต่อสถาบันการเงินได้โดยตรงนะครับ หรือว่ากรอกข้อมูลผ่านเว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ โดยเราจัดให้มีวิดีโอแนะนำแบบ step by step นะครับ หรือท่านใดไม่สะดวกเนี่ยสามารถโทรมาที่ 12 13 ได้เลยครับ
สิทธิพิเศษดีมากกอไก่ล้านตัวขนาดนี้ไม่ควรพลาดนะคะ เราอยากเห็นทุกคนยิ้มได้อีกครั้ง
เราอยากเห็นทุกคนยิ้มได้อีกครั้ง